สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO Channel วันนี้เกียวโตก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องโรแมนต์พยาบาท ในตอนที่ หนึ่งถึงหก ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะหลินเหยียนนางเอกของเรื่อง เธอเป็นลูกสาวตระกูลหลินที่ถูกคู่หมั้นของเธอทรยศในวันแต่งงานและพลัดตกจากอาคารโดยบังเอิญสามปีต่อมานางเอกก็ฟื้นขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด เธอมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นและทวงคืนทรัพย์สินของครอบครัวกลับคืนมา บนทางเดินแห่งการแก้แค้นเต็มไปด้วยความยากลำบากในทุกย่างก้าวโชคดีที่นางเอกได้พบกับเสี่ยวโมพระเอกของเรื่อง เขาเคยเป็นบอดี้การ์ดของพ่อเธอ ทั้งสองจึงร่วมมือกันทำลายผู้ชายเลวและจัดการมือที่สามอย่างสาสม จนก้าวสู่เส้นทางแห่งการตอบโต้กลับที่แสนหวาน แต่ในขณะที่ความรักกำลังสุกงอม ตัวตนที่แท้จริงของพระเอกกลับไม่ธรรมดาอย่างที่คาดคิด บางทีความรักอาจจะเป็นแค่ยาพิษจริงๆ แล้วเรื่องราวความรักของพวกเขาทั้งคู่จะเป็นยังไง เราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะ เปิดเรื่องมาที่นางเอกตกตึกเธอก็ฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลนางเอกรู้สึกตัวว่ามีคนกำลังพยายามตามเธออยู่ เธอวิ่งหนีออกโรงพยาบาลโดยไม่คิดชีวิต นางเอกวิ่งมาจนหมดแรงเลยขอร้องให้คนที่ขับรถผ่านมาช่วยเหลือ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนร้ายที่พยายามตามจับตัวนางเอกอยู่ เขาทำร้ายนางเอกอย่างรุนแรง ก่อนจะมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับมาช่วยนางเอกไว้ เขาบอกคนร้ายถ้าไม่อยากตายก็ปล่อยนางเอกไปซะแล้วพระเอกก็มาซ้อมมวยอย่างหนักเพื่อปั้นซิกแพคและความแข็งแรงของร่างกาย แล้วเขาก็อาบน้ำโชว์ซิกแพคด้วยความสบายใจ นางเอกก็ฟื้นขึ้นมา เธอลุกมาดูรอบๆว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เมื่อเห็นร่างกายของพระเอกนายก็ตกใจ พระเอกอาบน้ำเสร็จก็ออกมา เขากำลังจะแต่งตัว แต่นางเอกก็อาจจะทำร้ายเขา พระเอกจึงจับมือนางเอกไว้ นางเอกสะดุดและกำลังจะล้ม พระเอกเลยประคองเธอไว้ในอ้อมกอดทำเอาทั้งสองคนรู้สึกว้าวุ่นไปหมด พระเอกอยู่บนร่างกายของนางเอก เขามองเธอด้วยความต้องการ นางเอกหลับตาลงคิดว่ายังไง เธอก็คงโดน featuring แน่ๆ แต่พระเอกกลับบอกให้นางเอกทำตัวให้ดีๆหน่อย ทำให้นางเอกย้อนคิดถึงเรื่องราวเมื่อสามปีก่อน ขณะที่เธอกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน คู่หมั้นเดินขึ้นมาบนเวที เขาจับมือนางเอกและกำลังจะจูบเธอด้วยความรัก ลีลีเดินมาบอกให้หยุดก่อนแล้วเอาใบไม้ที่ติดชุดอยู่ออกให้นางเอก นางเอกทักลีลีเธอมาแล้วหรอ นึกว่าเธอจะมาไม่ทันแล้วซะอีก ลีลีบอกกับนางเอกเธอต้องมาให้ได้สิ นางเอกเป็นเพื่อนสนิทของเธอนะ แล้วทั้งคู่ก็กอดกัน แต่ลีลีกลับส่งสายตาหาคู่หมั้น คู่หมั้นของเธอนี่มันยังไงกัน ชุดของเจ้าสาวสกปรกขนาดนี้ แต่เขายังไม่รู้ตัวอีก เธอเลยเตือนให้ดูแลนางเอกให้ดี ไม่งั้นโดนเธอจัดการแน่ แล้วนางเอกก็ขอถ่ายรูปสามคน ในขณะนั้นเองหญิงร้ายชายเลวคู่นี้ก็แอบจับมือกันอยู่ด้านหลัง ทำให้นางเอกคิดถึงพ่อ ตอนนี้เธอกำลังจะแต่งงานแล้ว คู่หมั้นคนที่ดีมาคอยช่วยเหลือเธอทำธุรกิจเป็นอย่างดี พ่อไม่ต้องห่วงนะ แต่แล้วคู่หมั้นก็เข้ามาหาหลีหลีทำอะไรต่อไปให้ระวังหน่อย เธอก็รีบเอาขาไปเขี่ยเขา ทำไมล่ะคุณไม่ชอบหรือไง เขาบอกว่าเขาไม่ชอบ แต่ก็เอามือลูบขาเธอ และเตือนว่าถ้านางเอกเห็นขึ้นมาจะทำยังไง ผมทำงานลำบากมาตั้งหลายปีก็เสียเปล่าไปหมดเลยสิเธอเลยรีบเดินมาถอดเสื้อเขายิ่งอันตรายก็ยิ่งน่าตื่นเต้นทั้งคู่จูบและ featuring กันด้วยความเร่าร้อนนายเอกที่แต่งหน้าอยู่ก็ได้รับของขวัญหลีหลีส่งมาให้เธอเปิดดูก็เห็นว่าเป็นคีย์การ์ดทองเลยมาเดินสำรวจดูแล้วนายเอกก็เห็นชุดเจ้าบ่าววางอยู่เธอได้ยินเสียงหลีหลีก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็เห็นทั้งคู่กำลังนัวเนียกันด้วยความเผ็ดร้อนทำให้นายเอกร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจคู่หมั้นพยายามตามมาอธิบายให้นายเอกฟังพวกเราไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดนะนายเอกถามแล้วเป็นยังไงกันฉันดีกับคุณขนาดนี้ฉันมอบทุกอย่างให้กับคุณทำไมต้องมาทรยศฉันคู่หมั้นขอโทษผมผิดไปแล้วแต่ว่าคุณต้องเชื่อผมนะลีลีเดินเข้ามาบอกนางเอกอย่าเข้าใจผิดเลยนะเธอต้องเชื่อฉันนะฉันไม่มีอะไรกับเขาจริงๆก่อนจะเกี่ยวผมเพื่อโชว์แหวนนางเอกบอกให้เธอขึ้นแหวนมาทั้งคู่ยื้อแย่งกันอยู่นานลีลีไม่ยอมให้นางเอกเธอเลยจัดการตบลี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 ก็ไม่ยอมเข้าไปผลักนางเอกจนเธอตกระเบียงไปคู่หมั้นเข้าไปจับมือนางเอกไว้คุณไม่ต้องกลัวนะจับมือผมให้แน่นๆลีลีบอกคู่หมั้นแต่เธอรู้เรื่องของพวกเราแล้วนะเธอไม่มีทางปล่อยพวกเราไปแน่นางเอกพยายามเตือนคู่หมั้นว่าอย่าทำแบบนี้แต่ลีลีก็บอกคู่หมั้นถ้านางเอกไม่ตายพวกเราได้ตัวเพกกันหมดเลยนะนางเอกพยายามร้องขอให้ช่วยเหลือเธอด้วยคู่หมั้นก็คิดอยู่นานแต่สุดท้ายก็ปล่อยมือนางเอกไปแล้วนางเอกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในวันแต่งงานของเธอเองตามข่าวรายงานว่านายเอกเกิดอุบัติเหตุขณะขึ้นไปถ่ายรูปบนดาดฟ้านายเอกอาจตกอยู่ในภาวะโคม่าถาวรเนื่องจากสมองได้รับความเสียหายรุนแรงขณะนี้บริษัทของนางเอกมีคู่หมั้นประธานบริษัทและดูแลแต่เพียงผู้เดียวเขาควงคู่มากับหลีหลีแล้วเข้าร่วมประชุมแล้วหลีหลีมาเยาะเย้ยนางเอกเธออยากให้ฉันมีความสุขตลอดไม่ใช่หรอตอนนี้ฉันกับเขามีความสุขกันมากแล้วทั้งคู่ก็จูบกันท่ามกลางนางเอกที่นอนสลบอยู่ตอนนี้เหลือเพียงงานแถลงข่าวจบบริษัทของนางเอกก็กลายเป็นของคู่หมั้นโดยสมบูรณ์เขากับหลีหลีก็สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างเปิดเผยคู่หมั้นเตือนแต่ตอนนี้นางเอกยังได้ชื่อว่าเป็นคู่หมั้นของเขาอยู่นะถึงแม้เธอเป็นแค่ผักแล้วก็ตามทำให้หลีหลีไม่พอใจเลยโทรไปให้คนจัดการนายเอกทำให้นายเอกโดนทำร้ายในคืนวันก่อนนายเอกถามพระเอกเมื่อคืนนายเป็นคนช่วยฉันทำไมนายถึงไปอยู่ที่โรงพยาบาลได้พระเอกตอบว่าบังเอิญผ่านไปพอดีแต่นายเอกก็ไม่เชื่อบังเอิญหรอนายเป็นอะไรกับคู่หมั้นพระเอกเดินเข้ามาถามนางเอกคุณลืมไปแล้วหรอปีนั้นเขาเป็นคนให้คุณไล่ผมออกนายเอกคิดงั้นหลังจากนายไปจากลินซื่อกรุ๊ปนายไปที่ไหนพระเอกบอกว่ามันไม่สำคัญแล้วให้นายเอกดื่มนมเธอก็ไม่ยอมเอาแต่จะกลับบ้านแต่นายเอกก็ฝืนร่างกายไม่ไหวพระเอกเตือนโดยสภาพร่างกายของคุณตอนนี้คิดว่าทำอะไรได้งั้นหรอนายเอกจะไปหาอาและลูกน้องของพ่อพระเอกบอกคู่หมั้นเธอเปลี่ยนคนไปนานแล้วไม่ใช่คุณจะทำอะไรก็ได้ทุกคนล้วนเป็นคนของคู่หมั้นหมดแล้ว ความจริงคุณไม่มีบ้านให้กลับไปนานแล้วคู่มั่นกับหลีหลีอาศัยอยู่ในบ้านคุณทุกวันจ่ายเงินคุณต่อให้คุณเอาอำนาจของบริษัทกลับมาได้อย่างแท้จริงก็ไม่มีประโยชน์แล้วคู่มั่นได้โอนทรัพย์สินของบริษัทส่วนใหญ่ไปนานแล้วหลินซื่อกรุ๊ปก็แค่ชื่อหลอกๆเท่านั้นบางทีผมอาจช่วยคุณได้นายเอกบอกว่าไม่ต้องพาฉันไปส่งที่หลินซื่อตอนนี้เลยที่บริษัทตอนนี้คู่มั่นก็กำลังจัดงานแถลงข่าวโปรเจกต์เปิดตัวความร่วมมือกับเถิงเฟยบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์แต่แล้วนายเอกก็เปิดประตูเข้ามาทำเอาทุกคนยืนกันไม่ติดเลยทีเดียวนายเอามีดมาแทงคู่มันทำเอาทุกคนตกใจแต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งที่เธอจินตนาการเอาไว้นายเอกเดินมาบอกกับคู่มันจู่ๆวันนี้เธอก็ฟื้นขึ้นมาแต่พบว่าตัวเองจำอะไรไม่ได้เลยคู่มันถามจำอะไรไม่ได้เลยหรอนายเอกส่ายหน้าฉันจำอะไรไม่ได้เลยนี่มันอะไรกันคู่มันบอกว่าดีจริงๆเลยแล้วจับนายเอกมากอดไว้เป็นเพราะความดีของเขาทำให้สวรรค์เห็นใจนายเอกได้ฟื้นขึ้นมาเธอโคม่าอยู่สามปีเต็มนักข่าวพากันถ่ายรูปนายขอให้คู่มั่นพาเธอกลับบ้านเขาก็รีบกอดนางเอกผมคิดถึงคุณคุณกอดผมหน่อยนะแล้วคู่มั่นก็พานางเอกกลับมาที่บ้านนายถามกลับบ้านต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่หรอทำไมคุณไม่เลี้ยวล่ะคู่มั่นจะพานางเอกไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจให้แน่ใจอีกรอบนายเอกยืนยันว่าเธอไม่เป็นไรจริงๆตอนนี้เธอแค่คิดถึงบ้านคู่มั่นบอกคุณรู้ไหมคฤหาสน์หลังนั้นไม่มีคนอยู่มาปีเต็มแล้วมีแต่กลิ่นอับนายเอกเราคงไม่ใช่ว่าคุณซ่อนผู้หญิงคนอื่นไว้ที่บ้านหรอกนะขณะที่คู่มั่นห่วงเวลาหลี่หลี่ก็กลับมาเก็บของที่บ้านนายเอกมาถึงแล้วแต่เธอก็ยังเก็บของไม่เสร็จเธอเปิดประตูเข้ามาก็ถามบ้านไม่มีคนอยู่สามปีจริงๆหรอสะอาดเหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลาเลยเขาอ้างว่าเขาหาแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกวันนายเห็นจีสตริงวางอยู่เขาเลยเอามาเช็ดหน้าแล้วอ้างว่าเป็นผ้าขี้ริ้วแล้วเอามาเช็ดหน้าแล้วเขาก็เห็นหลีหลีนั่งอยู่เขาเลยให้เธอหลบนายรู้สึกว่าเธอได้เป็นผู้หญิงในบ้านหลังนี้ครูมันปฏิเสธว่าไม่มีเธอเลยเดินขึ้นไปข้างบนเขาเลยรีบโยนหลีหลีออกไปนายเอกลงมาก็ถามหาหลีหลีเธอขึ้นไปชั้นสองแล้วเห็นรถของหลีหลีจอดอยู่รถคันนั้นเธอเป็นคนซื้อให้เองเลยนะนายเอกเลยมาทักเธอที่รถหลีหลีอ้างว่าเธอเป็นห่วงนายเอกเลยกะจะมาดูสักหน่อยนายเอกยิ้มมีเพื่อนดีขนาดนี้เธอมีความสุขมากจริงๆนายเห็นเธอไม่สวมรองเท้าก็ทักหลีหลีอ้างว่าพอดีเธอรีบที่บริษัทมีเรื่องด่วนพอดีฉันใจร้อนก็เลยลืมทำเอาคู่มั่นหัวจะปวดนายเอกเลยให้คู่มั่นได้ไปดูบริษัทกับหลีหลีก่อนที่เธอจะย้อนคิดเรื่องราวที่พวกเขาจูบกันต่อหน้าเธอเมื่อสามปีก่อนเหตุการณ์ที่คู่มั่นปล่อยมือเธอจนทำให้เธอเกิดอุบัติเหตุเธอจำมันได้แม่นทุกอย่างเธอตั้งใจจะกลับมาทวงทุกอย่างคืนบริษัทของเธอเธอต้องเอากลับคืนมาให้ได้เธอจะทำให้พวกเขาลำบากกว่าเธอเป็นสิบเท่านายตั้งใจออกกำลังกายฟื้นฟูตัวเองเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและไปจัดการกับหญิงร้ายชายเลวคู่นั้นคู่มั่นกลัวว่าจะโดนนายเอกหลอกจึงมาถามหมอว่าทำไมนายเอกจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้แต่จำวันที่เกิดอุบัติเหตุไม่ได้หมอก็อธิบายว่านั่นเดินได้ คนเรามักจะเลือกลืมสิ่งที่เลวร้ายเสมอ ลีลีมาหานางเอกเพื่อพาเธอออกไปเดินเล่น แบบนี้คงดีต่อการฟื้นฟูร่างกายของเธอไม่น้อยนะ นางเอกถามไปไหนหรอ เธอไม่บอก บอกว่าเดี๋ยวนางเอกก็รู้เอง ลีลีพานางเอกมาที่โรงแรมและห้องที่นางเอกเห็นลีลีกับคู่หมั้น featuring กัน นางเอกแม้จะเจ็บปวดใจแค่ไหน แต่เธอก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ลีลีถามยังจำที่นี่ได้หรือเปล่า ตอนที่เธอแต่งงานฉันเตรียมของขวัญไว้ให้ที่นี่จำได้ไหมว่าของขวัญคืออะไร วันนั้นทำไมเธอถึงได้ขึ้นไปบนดาดฟ้ากันนะ เธอหล่นลงไปเองหรือว่ามีคนผลักนะ เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง เธอลืมไปหมดแล้วหรอ นายเอกก็จับลีลีจุ่มชักโครกด้วยความโกรธแค้นคู่หมั้นรีบเข้ามาห้ามนายเอกไว้ นายเอกก็แกล้งเบาทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะคู่หมั้นพูดเมื่อกี้ผมยังถามคุณอยู่เลย นายเอกเดินไปหาลีลีทำไมเธอตัวเปียกล่ะ ลีลีก็ร้องกรีดไม่ให้นายเอกเข้าใกล้ นายเอกบอกคู่หมั้นเมื่อกี้ลีลีเป็นคนพาเธอมาที่นี่ บอกว่าอยากให้ฉันฟื้นความทรงจำเมื่อก่อนกลับมา ฉันจำได้ว่าเมื่อสามปีก่อนลีลีเป็นคนให้การเข้าห้องกับฉันใบหนึ่ง บอกว่ามีของขวัญจะให้ ของนั้นอยู่ในห้อง จากนั้นฉันก็ไปเลย ทำไมฉันถึงอยู่บนดาดฟ้า ทำไมฉันถึงลงไปได้นะ นายเอกร้องไห้ ตอนนี้เธอปวดหัวมาก เกิดอะไรขึ้นกันนะ ภูมันรีบดึงนายเอกมากอดไว้ ไม่ต้องนึกแล้วนะ ไม่ต้องคิดมาก ผมอยู่นี่แล้ว ก่อนที่นายเอกจะส่งสายตาเย่หลีหลีแล้วคู่มั่นก็มาตบหลีหลีที่แท้เธอเองเป็นคนก่อเรื่องเมื่อสามปีก่อนหลีหลีโกรธนายเอกแล้วเขายอมตบเธอเลยหรอคู่มั่นบอกนายเอกเธอเป็นถึงทายาทหลินซื่อกรุ๊ปนะเธอจะเทียบอะไรนายเอกได้หลีหลีถามเมื่อหลายปีก่อนถ้านายแต่งงานกับนางเอกก็คงถีบหัวส่งเธอนานแล้วใช่ไหมคู่มั่นบ่นทำไมเธอถึงได้โง่ขนาดนี้นะวันๆเธอถึงได้ก่อแต่เรื่องถ้านายเอกจำเรื่องวันนั้นได้ขึ้นมาเราสองคนบรรลัยแน่หลีหลีเตือนนายเอกต้องแกล้งสตอแน่นอนเธอไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกคู่มั่นโมโหเธอจะสนว่านายเอกความจำเสื่อมหรือเปล่าทำไมฉันขอเตือนเธอนะว่าอย่าไปก่อเรื่องอีกทำให้ลีหลีแค้นนางเอกมาด้านพระเอกตอนนี้เขาก็เป็นใหญ่เป็นโตมีคนเชิญเขาไปเป็นแขกพิเศษเพื่อร่วมงานเลี้ยงและมีนัดกับบริษัทรักษาความปลอดภัยต่อจากนั้นก็มีนัดดื่มอีกสุดๆจริงๆแต่พระเอกก็กลับขอมอเตอร์ไซค์และขอยกเลิกนัดช่วงเย็นออกไปลูกน้องเมากันว่าพระเอกต้องมีแฟนแน่ๆพระเอกนัดนางเอกมาที่สวนสาธารณะพระเอกยิ้มให้นางเอกคู่มั่นขโมยบริษัทไปต่อหน้าต่อตาคุณคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนางเอกตอบว่ามันเรื่องของเธอไม่เกี่ยวอะไรกับเขาพระเอกต้องการเจรจาข้อตกลงกับนางเอกเขาสามารถช่วยให้บริษัทกลับมาเป็นของนางเอกได้แต่เขามีเงื่อนไขหนึ่งข้อถ้าเขาทำสำเร็จเขาต้องการหุ้นของนางเอกครึ่งหนึ่งนางเอกถามครึ่งหนึ่งนายเอาอะไรมาต่อรองกับฉันพระเอกมันนะเพราะว่าบนโลกใบนี้มีผมเพียงคนเดียวที่ช่วยคุณได้และผมยังคุ้มครองคุณให้ปลอดภัยได้ด้วยนางเอกถามทำไมเธอต้องเชื่อใจเขาหลายปีมานี้เขาไปอยู่ที่ไหนมาแล้วทำไมจู่ๆถึงกลับมานายมีจุดประสงค์อะไรกันนะพระเอกถามกลัวหรอถ้าคุณอยากรู้ผมจะบอกอะไรคุณให้แต่นายเอกก็ไม่อยากรู้ถ้านายอยากได้เงินแล้วก็เห็นแก่ที่นายเคยช่วยฉันไว้เมื่อก่อนฉันจะให้เงินนายนายจะเอาหุ้นของบริษัทไปทำอะไรพระเอกบอกคุณไม่ต้องยุ่งเรื่องของผมหรอกนายเอกถามนายคงไม่ได้เอาไปแก้แค้นที่ฉันไล่นายออกหรอกใช่ไหม พระเอกพูดถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ท่านคงไม่อยากเห็นคุณสภาพนี้นายเอกไม่ให้เขาพูดต่อเขาไม่ใช่ผู้ช่วยของพ่อมานานแล้วฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของนายอีกฉันจัดการเองได้แล้วนายแต่งหน้าแต่งตัวขั้นตอนแรกเธอต้องแย่งตำแหน่งประธานบริษัทกลับมาแล้วคู่มั่นก็ดอกไม้มาเซอร์ไพรส์นางเอกวันนี้คุณแต่งตัวสวยมากไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยนี่คุณกำลังตานายเอกบอกว่าเธอหมดสติไปตั้งนานแน่นอนว่าต้องกลับไปดูบริษัทอยู่แล้วคู่มั่นเตือนนางเอกคุณยังไม่หายดีเลยนะทำงานหนักไม่ได้บริษัทมีผมอยู่ทั้งคนคุณไม่ต้องห่วงนายเอกสตอฉันแค่อยากไปทำงานพร้อมคุณทุกๆวันเลิกงานพร้อมกันคู่มั่นเห็นนางเอกคิดถึงเขาขนาดนั้นเลยบอกว่าหลังเลิกงานทุกวันเขาจะรีบกลับมาอยู่เป็นเพื่อนนางเอกผมกลัวคุณไม่ดูแลตัวเองให้ดีก็เลยหาแม่บ้านมาดูแลซึ่งเป็นคนเก่าแก่ที่เคยดูแลนางเอกที่โรงพยาบาลแม่บ้านคนนี้ก็ร้ายมากอีกนางเอกตอนหลับปรับยาให้เองแถมยังตบหน้านางเอกตอนที่นางเอกโคม่าด้วยแม่บ้านคนนี้น้าสะใภ้ของหลีหลีนางเอกเข้ามาบอกกฎกับแม่บ้านแล้วเข้าไปตบเธอไม่ยั้งเพื่อเติมสีสันบนใบหน้าเหมือนที่เธอเคยทำกับนางเอกแม่บ้านสารภาพว่าหลีหลีสั่งให้เธอทำนางเอกบอกว่าหลีหลีเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอจะสั่งให้ใครมารังแกเธอได้ยังไงกันแม่บ้านจึงบอกว่าจริงๆแล้วหลีหลีกับคู่มั่นกำลังแอบกันอยู่นางเอกเลยเสนอเงินให้และพูดเรื่องนี้ต่อหน้าคู่มั่นของเธอเมื่อเขากลับมานางเอกก็ถามว่าคบกับหลีหลีจริงหรือเปล่าคู่มั่นปฏิเสธไม่จริงแน่นอนนายเอกแกล้งเชื่อเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันแม่บ้านหาว่านายเอกหลอกใช้แล้วหลีหลีกับแม่บ้านก็ตบกันหลีหลีบอกนางเอกว่าแม่บ้านต้องการเงินเลยกุเรื่องทุกอย่างขึ้นมานายเอกก็บอกว่าเธอเชื่อแต่สามปีที่เธออยู่โรงพยาบาลเธอกับคู่มั่นไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้คนในบริษัทนินทาคู่มั่นเลยจะออกคำสั่งใครกล้านินทาเขาจะไล่ออกทันทีนายเอกเลยบอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกเธอจะกลับไปบริษัทเอาทุกคนเองถ้าพวกเขาเห็นเราอยู่ด้วยกันสองคนทุกวันข่าวลือของคุณกับหลีหลีก็น่าจะเงียบไปเองคู่มั่นจึงยอมให้นายกลับไปแต่คุณเป็นประธานบริษัทต่อไปไม่ว่าเรื่องอะไรคุณต้องตัดสินใจเองทั้งหมดหลีหลีมาตอบว่าคู่มั่นนี่คุณบ้าไปแล้วหรอทำไมถึงยกอำนาจของบริษัทให้กับเธอคู่มั่นอธิบายบริษัทเป็นของเธอเขาก็ต้องทำตามเหตุผลหลีหลีว่านายจับได้เรื่องโปรเจกต์ที่เธอร่วมมือกับเถิงเฟยแต่คู่มั่นบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกแล้วนายเอกก็มาที่บริษัทเธอตั้งใจจะแย่งบริษัทกลับมาให้ได้นายเอกมาประชุมครั้งแรกกรรมการผู้ถือหุ้นก็ถกเถียงกันหนักมากนายคิดในใจทำมาเป็นใจดีฉันกลับมาเป็นประธานบริษัทนายเอกถึงกับเครียดและดื่มจนอ้วกออกมาเธอเพลียมากสลบไปแล้วหลีหลีก็ให้แก๊งนักเลงมาทำร้ายนางเอกให้เป็นข่าวฉาวโฉ่ดีที่พระเอกมาช่วยนางเอกไว้พระเอกถามพวกนายเบื่อชีวิตกันมากแล้วใช่ไหมพระเอกให้เงินพวกนักเลงและจัดการซ้อมด้วยความแข็งแกร่งจนจัดการพวกเขาสามคนได้พระเอกเดินเข้ามาหาหลีหลีคุณเป็นคนส่งคนไปหาเรื่องนายเอกใช่ไหม คุณคิดทำร้ายนางเอกครั้งแล้วครั้งเล่าคงเบื่อชีวิตเต็มทนแล้วใช่ไหมลิลีถามว่าพระเอกเป็นอะไรกับนางเอกพระเอกขู่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าผมเป็นใครรู้แค่ว่าต่อไปอย่าแตะต้องนางเอกอีกลิลีบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลยนางเอกเป็นเพื่อนที่ดีของเธอพระเอกเข้าไปขู่งั้นหรอผมขอเตือนคุณอีกรอบนะถ้ากล้าทำร้ายนางเอกอีกเรื่องไม่จบง่ายๆแบบวันนี้นะแล้วนางเอกก็ตื่นขึ้นมาที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้เธอเดินออกมาเจอพระเอกกำลังประชุมอยู่พระเอกหันไปเห็นนางเอกนุ่งน้อยห่มน้อยก็แอบห่วงเลยสั่งให้ทุกคนหลับตาก่อนจะเอาเสื้อมาคลุมให้นางเอกแล้วอุ้มเธอออกไปนางเอกโวยวายพระเอกก็บ่นคุณตอบแทนผมแบบนี้หรอเมื่อคืนผมช่วยคุณไว้นะนางเอกย้อนนึกเหตุการณ์เมื่อคืนที่พระเอกเข้าไปใกล้ใบหน้าของเธอก็ว้าวุ่นเลยพระเอกเอาน้ำให้ดื่มแล้วเอารองเท้าให้ใส่เพราะพื้นเย็นนางเอกบ่นใครให้คุณพาฉันมาที่นี่พระเอกอธิบายว่าเมื่อคืนนี้นางเอกดื่มหนักมากผมไม่รู้จะพาคุณกลับบ้านยังไงไม่พามาที่นี่จะให้ผมเปิดห้องหรือไงทำเอานางเอกพูดไม่ออกงั้นก็ช่างเถอะฉันให้อภัยคุณก็ได้แล้วพระเอกก็เข้าไปใกล้ๆนางเอกจนเธอชนผนังเธอไม่สงสัยหรือไงว่าเธอเปลี่ยนชุดได้ยังไงกันนางเอกเธอจึงบอกว่าเธอไม่อยากรู้ที่นี่บริษัทนายหรอพระเอกบอกว่าที่นี่บริษัทเขานายเอกถามต่อนี่นายเป็นมาเฟียหรอพระเอกหัวเราะคุณจินตนาการเยอะเกินไปแล้วนะนี่เป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยระดับสากลถูกต้องตามกฎหมายนายเอกบอกกับพระเอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ใช่อุบัติเหตุตั้งแต่ฉันฟื้นขึ้นมาก็พบว่ามีคนพยายามทำร้ายฉันฉันต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ที่บริษัทไม่มีใครที่ฉันเชื่อใจได้เลยสักคนพระเอกยิ้มคุณอยากให้ผมช่วยตอนนี้เชื่อใจผมแล้วหรอนายเอกบอกว่าพระเอกเคยช่วยเธอสองครั้งเขาไม่ประสงค์ร้ายกับเธอฉันจะยอมเดิมพันสักครั้งข้อตกลงที่เราคุยกันไว้เรามาคุยกันใหม่นะตอนนี้ฉันเป็นประธานบริษัทแค่เปลือกนอกคงให้อะไรกับคุณไม่ได้แต่หลังเรื่องสำเร็จแล้วฉันจะให้หุ้นหลินซื่อกรุ๊ป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พระเอกถามทำไมคิดว่าผมจะรับปากคุณมันต่างกับที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยนายเสนอนี่เธอยอมมากที่สุดได้เท่าที่เธอยอมได้แล้วนะฉันมีเงื่อนไขอีกข้อนายเคยช่วยพ่อฉันยังไงตอนนี้นายต้องช่วยฉันแบบนั้นพระเอกยิ้มผมเคยเป็นผู้ช่วยและบอดี้การ์ดของพ่อคุณดังนั้นหมายความว่าคุณอยากให้ผมเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวคุณใช่ไหมพร้อมกับมองหน้านางเอกทำเอาหัวใจของเธอว้าวุ่นไปหมดแล้วเขาก็ส่งสายตาหวานให้นางเอกทั้งคู่ตกอยู่ในภวังค์ลูกน้องพระเอกมารายงานว่าดาราที่ตามจีบพระเอกอยู่มาหาเขาแล้วพระเอกถึงกับถอนหายใจดารามาถึงเห็นนางเอกก็ถามผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันทำไมเธอใส่เสื้อผ้าของคุณลูกน้องก็เงี่ยหูฟังกันจนเหนื่อยว่าพวกเขาคุยอะไรกันดาราเสนอให้พระเอกมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเธอเธอจะยกหุ้นทั้งหมดของบริษัทให้กับเขาเธอเอาสัญญาโอนหุ้นมาให้แล้วนางเอกกับพระเอกหันมายิ้มให้กันดาราเดินมาพระเอกสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่อยู่ใกล้ๆฉันในทุกๆวันพระเอกเดินเข้ามาหานางเอกคุณก็ได้ยินแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับข้อเสนอของคุณแล้วเป็นยังไงบ้างดาราไม่ยอมผู้หญิงคนนี้ยื่นข้อเสนออะไรฉันให้เป็นสองเท่านายกับพระเอกถึงกับหัวเราะพระเอกบอกกับนางเอกหลังจากจบเรื่องนี้แล้วผมอยากให้คุณรับปากผมข้อหนึ่งผมจะไปกับคุณนายเอกถามว่าเงื่อนไขอะไรพระเอกบอกตอนนี้เขายังคิดไม่ออกคุณกล้ารับปากไหม นายเอกรีบบอกว่าเธอกล้ารับปากพระเอกขอให้นายเอกช่วยเขาอีกเรื่องเขากอดนายเอกไว้แล้วขอโทษดาราสาวเขาเป็นบอดี้การ์ดให้คนรักได้แค่คนเดียวแล้วจับนายเอกมากอดไว้แต่จริงนายเอกก็แอบหวั่นไหวอยู่ไม่น้อยพระเอกเองก็รู้สึกเหมือนกันแล้วเขาก็เริ่มมาดูแลนางเอกเปิดประตูรถให้จากนั้นก็เข้าไปรัดเข็มขัดให้นางเอกอย่างอ่อนโยนความใกล้ชิดทำให้สายตาของทั้งคู่ป้ากันเข้าอย่างจังคู่หมั้นมาเห็นก็ไม่พอใจถึงเขาจะไม่ชอบนางเอกแต่ผู้ชายคนอื่นห้ามมาทำแบบนี้นะเขาเลยเดินเข้ามาจัดการแต่พระเอกก็ไวกว่าประมาณร้อยพันปีแสงเลยจัดการคู่หมั้นแทนเขาฟาดคู่หมั้นด้วยไม้ช็อตยุงจนหน้าคู่หมั้นเป็นรอยนายเอกเลยเข้ามาประคบให้คู่หมั้นถามทำไมนายเอกถึงไปอยู่กับพระเอกได้นายเอกคิดว่าคู่หมั้นเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเขาเชื่อใจเธออย่างสุดใจตอนนี้ทำไมมาโทษเธอซะงั้นคู่หมั้นพูดคุณไม่รู้ว่าพระเอกเป็นคนยังไงเขาเคยฆ่าคนนะคุณเอาเขามาอยู่ข้างกายมันอันตรายมากเลยนะนายถามคู่หมั้นงั้นคุณรู้ไหมก่อนหน้านี้ฉันเจออันธพาลดีที่เขาเข้ามาช่วยไว้ช่วงนี้ฉันเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยคู่หมั้นบอกนางเอกเขาคอยช่วยหาบริการให้เธอได้นะไม่ต้องสนใจพระเอกหรอกเขาคิดไม่ซื่อกับคุณนายหัวเราะคุณไม่เชื่อใจฉันหรือไม่เชื่อใจตัวเองกันฉันคิดว่าระหว่างคนรักกันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อใจก็เหมือนคุณกับหลีหลีพวกคุณสองคนไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันทั้งวันฉันเคยระแวงบ้างไหมคู่มันอ้างว่านั่นมันไม่เหมือนกันผมกับหลีหลีบริสุทธิ์ใจต่อกันคู่มันเลยกลับมาตบหลีหลีที่เธอส่งคนไปทำร้ายนางเอกทำให้นางเอกเอาพระเอกกลับมาดูแลทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสร้างแต่ปัญหาหลีหลีบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกและพระเอกต้องไม่ธรรมดาแน่คู่มันบอกว่าเขาไม่ได้โง่นะหลีหลีถามว่าพระเอกเป็นใครกันแน่คู่มันบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษจบมหาลัยชื่อดังจากต่างประเทศแต่ที่จริงแล้วก็เป็นแค่นักเลงป่าเถื่อนคนหนึ่งเท่านั้นได้ยินมาว่าเคยเป็นทหารรับจ้างฆ่าคนไปมากมายวันต่อมานายเอกมาที่บริษัทพระเอกก็คอยดูแลอยู่ข้างๆตลอดเวลาทั้งคู่เดินเข้ามาด้วยกันแล้วก็เจอกับคู่มันและหลีหลีที่รออยู่คู่มันจำใจต้องยอมรับพระเอกทั้งคู่จับมือกันแน่นจนกระดูกจะหักและขิงกันสุดชีวิตคู่มันชวนนายเอกเข้าไปประชุมพระเอกเลยต้องรอด้านนอกอาให้นายเอกถอนตัวจากการซื้อที่ดินและยอมให้บริษัทขาดทุนไปซะนายเอกเลยซัดกลับเธอไม่ซื้อที่ดินผืนนั้นอยู่แล้วเพราะว่าที่ดินผืนนั้นมีปัญหาหากว่าเราซื้อที่ดินผืนนั้นมาก็สร้างตึกไม่ได้หรอกเท่ากับว่าเราเอาเงินพันกว่าล้านไปสูญเปล่าที่นายเอกรู้เรื่องก็เป็นเพราะพระเอกสืบมาให้เธออย่างละเอียดเบื้องหลังบริษัทที่ร่วมมือกับหลินซื่อกรุ๊ปความจริงแล้วเป็นของต่างชาติและมีบอสคุมอยู่อีกทีซึ่งคนคนนั้นก็คือคู่หมั้นของคุณเขาใช้เงินซื้อที่ดินในราคาที่ต่ำและขายในราคาที่สูงหากคุณซื้อที่ดินไม่ได้เขาก็จะขับเธอตำแหน่งประธานบริษัทนายเห็นอาเป็นคนรับผิดชอบโครงการเลยไล่อาออกแต่อาก็บอกว่าความจริงแล้วโครงการนี้พระเอกต่างหากที่เป็นคนเจรจานายเอกเลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบคู่หมั้นเลยมาไล่ลิลีออกเพราะเขาบอกนางเอกไปว่าเถิงเฟยเป็นบริษัทที่ลิลีชักชวนมาลงทุนเพื่อแผนการใหญ่ของเราเธอจะต้องอดทนและยอมรับนะถ้าไม่ยอมจะทำลายทุกอย่างได้ก่อนจะเข้าไปลูบแก้มเธอและถือโอกาสให้เธอได้พักผ่อนแต่พอนายเอกเดินเข้ามาเขาก็รีบเปลี่ยนเป็นตบลิลีทันทีนายเอกแกล้งมาทำดีกับเธอไม่เห็นต้องตบลิลีขนาดนี้เลยเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะลิลีขอร้องนางเอกไม่ไล่เธอออกได้ไหม นายขอให้ลิลี่เข้าใจเพราะนี่เป็นการตัดสินใจของกรรมการบริหาร เธอคงไม่โกรธฉันใช่ไหม ต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้ตลอดนะ ก่อนจะกอดกันด้วยความสตอ นายกลับมาเป็นประธานบริษัทอีกครั้งอย่างเป็นทางการ เธอต้องเอาทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้ ก่อนจะส่งสายตาให้พระเอก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ หนึ่งถึงหก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ